สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ FC พ่อต่อ FC กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ มื้อนี้กระท่อมชมจันทร์ก็มาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เป็นสิ่งที่ได้ยินมาโดนนะครับ คลิปนี้ได้ยินมาโดนนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แหน่เด้อให้กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ ก็มีแนวอยากมาเว้าสู่ฟังนะครับ ว่ายุคนี้มันเป็นจั่งใดกับยุคก่อน แล้วก็มันมีคำทำนายเอาไว้นะครับ ผมยังจำได้นะครับ จากพ่อแม่ จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เคยบอกนะ เพิ่นเว้ามาคำหนึ่งที่ผมยังจำมาฮอด แล้วก็มันสะท้อนมาถึงเดี๋ยวนี้ เพิ่นบอกว่าต่อไปนี้นะ เพิ่นว่าหัวดำสิออกก่อน หัวดอนสินำหลัง เพิ่นว่า มันคือหยังครับ หัวดำออกก่อน หัวดอนนำหลังนะครับ ในความเข้าใจของเฮานะครับ อาจจะเข้าใจผิดหรือถูกบ่ฮู้นะครับ แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าต่อไปเนี่ย คนหนุ่มสาว หรือว่าเพิ่นว่าเด็กน้อยสินำหน้าผู้ใหญ่ ผมก็เลยคิดว่า เออ มันสิเป็นไปได้จั่งใด เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเกิดก่อน เพิ่นก็ต้องนำออกก่อน นำหน้า เด็กน้อยก็ต้องนำก้นนะ คือกันกับสุภาษิตที่ว่า ย่างนำก้นผู้ใหญ่หมาบ่กัด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ต้องนำก้นเด็กน้อย ก็คือจากข้อความที่เป็นภาษาอีสานที่บอกว่า หัวดำออกก่อน หัวดอนนำหลัง คิดมาถึงในยุคนี้สมัยนี้นะครับ เฮาก็เลยมาคิดถึงว่าคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วว่า เออ มันอาจจะคำทำนายนี่มันที่จะสำเร็จแล้วเด้อนะ เป็นได้จั่งว่าจั่งซั้น พอมายุคสมัยนี้นะครับ สมมุติว่าเฮาก็มีโทรศัพท์คือกันกับเด็กน้อย แต่ว่าเฮาเล่นบ่เป็นครับ เฮาต้องได้ไปถามเด็กน้อย เห็นบ่ เด็กน้อยเริ่มเป็นผู้นำเฮา เขาเกิดในยุคที่มีโทรศัพท์ ในยุคโลกดิจิตอลนะครับ โลกอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเฮาเกิดทีหลังเขา เฮาเลยบ่ฮู้ นั่นล่ะ เห็นบ่ครับ หัวดำเริ่มออกก่อนเฮาแล้วบาดนี้ เริ่มนำเฮา เริ่มสอน เมื่อก่อนคิดว่า เออ บ่ได้ครับ เด็กน้อยต้องฟังผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ต้องสอน แต่เดี๋ยวนี้เด็กน้อยสอนผู้ใหญ่ สอนหยังครับ สอนเรื่องของ เรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่องโซเชียลให้ การใช้โทรศัพท์ การใช้คอมพิวเตอร์ เอาไปมาซุมื้อนี้เป็นเด็กน้อยสอนเฮาเด้ครับ นี่แหละเขาว่าเด็กน้อยนำ แล้วมีหนำซ้ำตอนนี้เฮาก็ฮู้ว่าเด็กน้อยก็เริ่มที่จะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ มาเป็นผู้นำ แม้แต่ผู้นำทางการบ้านการเมืองก็เป็นเยาวชนเด้ ซุมื้อนี้ครับ เริ่มจะเป็นแกนนำ เริ่มจะเป็นผู้นำนะครับ เฮาเห็นว่านี่แหละคือการเปลี่ยนผ่าน นี่คือสิ่งที่เฮากำลังเห็นปรากฏการณ์จากคำทำนายของพ่อแม่เฮาเว้าไว้ว่า หัวดำออกก่อน หัวดอนนำก้น มันอาจสิแม่น แต่ว่าหยังก็ตามนะครับ ผมก็ขอใช้ ช่องทางนี้ในการบอก กล่าวเล่าสิบพี่น้องลูกหลานบ่แม่นว่าหัวดำออกก่อนให้หัวดอนนำก้นบ่แม่นครับพ่อแม่ก็ยังเป็นพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เฮาให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่แม้ว่าแนวความคิดแม้ว่าบางอย่างเทคโนโลยีมันอาจจะ ผู้ใหญ่ตามบ่ทันนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเฮาก็ต้องเคารพผู้ใหญ่ไม้สูงคือเก่านะครับ ก็ถือว่าเป็น คำที่ สิว่าคำทำนายนะแต่ว่ามันก็เป็นจริงเนาะต่อมาอันที่สองผมได้ยินเนาะแต่เป็นเด็กน้อยนะอันที่สองบอกว่า เพิ่นว่า ม้าสิปงเขา ผมได้ยินนะผมก็ตกใจเออม้าสิปงเขาอย่างไรม้ามันบ่มีเขาเด้ครับมีแต่หู นะ มันสิปงเขาได้จังไดมายุคหนึ่งครับมายุคบ่ทันโดนมาเนี่ย20 ปี 30 ปี มานะ ม้าปงเขาอีหลี ตอนในรุ่นของผมเนี่ยบ่มีครับบ่มีม้าแต่ว่าคำว่าม้าเนี่ยมันก็เลยเล็งถึงว่ามอเตอร์ไซค์ครับโอ้โหมอเตอร์ไซค์สมมุตินี่เขาว่าม้าโป่งเขาครับ มันมี สอง แฮนด์จับมันก็คือม้าได้ครับ มันก็คือม้าคือกัน มันคือกันกับหูม้าเนี่ยครับแต่ว่า มอเตอร์ไซค์มันเร็วมันก็เลยได้ชื่อว่าเป็นม้าเขาเอิ้นว่าม้าเร็วนะซุมื้อนี้เฮาสิเข้ากรุงเทพกทมเนี่ยคันเจ้าสิไปหม้องหันหม้องนี้คันเจ้าสิข้าแต่นั่งรถขับรถไปนี่บ่ได้เด้อครับ เจ้าต้องไปม้าเร็วคำว่าม้าเร็วคือมอเตอร์ไซค์เห็นบ่ม้ามันโป่งเขาครับ มันโป่งเขาอีหลีเขามันก็คือแฮนด์จับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เอิ้นว่าเขาของม้า มอเตอร์ไซค์นะมีแฮนด์มาเนี่ยก็เป็น เขาเอิ้นว่านี่แหละคือเขาเรียกว่าเอิ้นว่าม้าโป่งเขาเพราะว่ามันเร็ว แต่มันเป็นเทคโนโลยีนะครับ เป็นเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์ แต่ว่ามันก็คืออีหลีครับนะสมัยต่อไปได้เพิ่นว่าบักละบ่โดนดอกหมู่เจ้าสิเห็นม้าโป่งเขาเพิ่นว่า เอออยากเบิ่งคือกัน สุดท้ายมันก็ออกมาให้เราเห็นก็คือมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ซุมื้อนี่โอ้ยมีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีมอเตอร์ไซค์ใช้ ไปส่งเอกสารมอเตอร์ไซค์ใช้ในบ้านทุกบ้านมีม้าเต็มไปหมดครับม้าเขาเอิ้นว่าม้าเร็วเนาะนี่แหละคือ ม้าโป่งเขาพี่น้องเว้าแล้วมันแม่นอีหลีเด้ ผมเบิ่งน่ะมัน คำทำนายของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าไว้เนี่ยมันถูกแล้วตั้งแต่เรื่องของ หัวดำออกก่อนหัวดอนนำหลัง แล้วก็มาฮอดม้าสิปงเขาพี่น้องครับ เป็นจริงอีหลีเนาะเห็นแล้วก็ ซุมื้อนี้ เฮียนใดบ่มีมอเตอร์ไซค์บ่ได้นะครับนักนิสิตนักศึกษาก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน มอเตอร์ไซค์ก็เลยเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่จะซอย คนให้มีความคล่องแคล่วคล่องตัวขึ้นบ่ว่าสิไปไสมาไสต้องอาศัยม้าเร็วตรงนี้ จนเขาได้เอิ้นว่าม้าเร็วนี่ละม้าโป่งเขาพี่น้อง <laughs> นะ อีกอันหนึงที่ได้ยินในบัดนี้สุดท้ายนะครับ อยากมาแบ่งปันกันก็คือ เสาสิออกดอก เพิ่นว่า ม้าปงเขาเสาออกดอก อ้าว เสาหยังน้อสิออกดอก เพิ่นว่า เสามีดอก เฮาเห็นแต่ต้นไม้มีดอก เห็นแต่ต้นไม้ต้นไรเฮาปลูกแล้วมีดอกนะ บ่ว่าต้นไม้ใดมันก็ออกดอก แต่นี่เสาซื่อๆ เสาตายแล้ว มันสิออกดอก แม่นครับ ในที่สุดเฮาก็เห็นเสาออกดอก ก็คือเสาไฟฟ้าครับพี่น้อง มีอยู่ทุกหม่องนำท้องถนนนี่ พี่น้องเห็นเสาออกดอกบ่ เสาออกดอกครับ อยู่ไสก็ตาม อยู่ในป่าในดง ไฟฟ้าไปฮอดนะ ถนนไป เสาออกดอกหมดนะครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่าเสาออกดอกพี่น้อง มันเลยได้เป็นปรากฏการณ์เฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าคำทำนายอันนี้เป็นจริงในระยะเวลาบ่โดน เสาออกดอก ซุมื้อนี้บ่มีหมู่บ้านใดบ่มีไฟฟ้า บ่มีหม่องใดบ่มีไฟฟ้า ถนนหนทางเฮาขี่รถไปแทบสิดับไฟได้ครับ เพราะว่าเสามันออกดอก ดอกในที่นี้ก็คือแสงไฟ เป็นดอกสีสันงามตา ใส่ให้ความสว่างกับผู้คนนะ เมื่อเสาออกดอกมากๆ เฮาก็สามารถเห็นความสว่าง เห็นไล่ขับความมืดมนออกไปนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็สะดวกหมด เพราะว่าในหมู่บ้านก็มีเสาออกดอกนะครับ ฉะนั้นนี่ล่ะเสาออกดอกคือไฟฟ้าครับ ไปทั่วถึง ซุมื้อนี้ก็อยากบอกพี่น้องว่าสามสิ่งสามอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าจะมาเว้าให้ฟังนะ คำทำนายเก่าๆ มันน่าสนใจของพี่น้องชาวอีสานเฮาเว้าถึงเรื่องของหัวดำออกก่อน หัวก่อน หัวดอนนำหลัง เว้าถึงเสาสิออกดอก เว้าถึงอีกอันหนึ่งเนาะที่ผมเว้าไปนะครับ มันเป็นเรื่องของม้าปงเขาเสาออกดอกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากเป็นสิ่งที่อนาคตเฮาสิรองรับจั่งใด เฮาสิตามกับคำทำนายนี้ไป ต่อไปมันสิมีคำทำนายอีกบ่นะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้ก็ขอฝากให้พี่น้องได้เป็นข้อคิดครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ